สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆอาจารย์ สำหรับวันนี้ ผมก็มีเครื่องรางของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ เป็น ลูกแก้วสารพัดนึกนะครับ ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำหรือลูกแก้วมณีรัตน์นะครับ ก็ ก็แล้วแต่คนจะเรียกนะครับ สำหรับก่อนเอ่อที่จะไปรับชมคลิปก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก็ สำหรับลูกแก้วสารพัดนึกนะครับของ หลวงพ่อฤาษีลิงดำก็สร้างราวๆประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับถึง สามสิบเจ็ด นะครับก็ราวๆนี้นะครับ ก็จะมีมากมายหลายแบบหลายรุ่นนะครับจะเป็นยันเดี่ยวบ้างยันห้ายัน หลายตัวบ้างนะครับ สำหรับ หลวงปู่ฤาษีลิงดำนะครับท่านก็จะโด่งดังในเรื่อง พระคำหมากคำข้าวนะครับ เป็นพระ กันนิวเคลียร์นะครับ นี่ก็จะเป็น ส่วนนี้ก็จะเป็นลูกแก้วสารพัดนึกนะครับ เป็น เป็นเครื่องรางนะครับ ที่ เมตตามหานิยมนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับคงกระพันชาตรี เป็นสารพัดนึกจริงๆนะครับ ก็ สำหรับหลวงปู่ฤาษีลิงดำก็ เป็นพระเกจิ ที่เก่งอีกหนึ่งรูปนะครับ หลวงปู่ฤาษีลิงดำนะครับ ก็ บางคนก็จะเรียกว่าเป็น ลูกแก้วสารพัดนึกประหลอดเจ็ดสีนะครับนี่อยู่นี่ สีหลายๆสีข้างในนะครับ มียันเดี่ยวยันโอ้หลายรูปแบบนะครับ ก็ บางคนก็อธิษฐานนะครับ อธิษฐานภาวนา แล้วก็จะมีคาถากำกับแล้วก็ บางคนก็จะบอกว่าจะมี อะไร ความปรารถนาก็จะสมหวังนะครับดังใจลูกแก้วสารพัดนึกนะครับก็ เหมาะสำหรับให้แฟน ลูกหลานแขวนนะครับสวยดีนะครับ นี่ก็จะเป็นเลี่ยมเดิมๆเลยนะครับจากวัด นี่ครับ เลี่ยมเดิมๆ จะเป็นกระไหลทองนะครับ องค์นี้แต่ว่าผ่านการใช้งานมานะครับ เป็นมา ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มีเครื่องรางดีๆของหลวงปู่ฤาษีลิงดำนะครับ มาให้ พี่ๆอาจารย์ได้รับชมกันนะครับ ว่าเป็นเครื่องรางดีๆอีกหนึ่งชิ้นนะครับที่ ใช้งานได้จริงนะครับนี่ พุทธคุณดีเยี่ยมนะครับ สำหรับผมก็เล่นพระก็เล่นที่พุทธคุณนะครับ ไม่ค่อยได้ เล่นเป็นการค้าขายกันสักเท่าไหร่นะครับ ก็เล่นที่พุทธคุณพระหลายๆอย่างหลายองค์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับสำหรับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ